ครับสวัสดีชาว SEED ด้วยนะครับ อยู่ผมดีเจอ้นนะฮะ แล้วก็ดีเจวินอยู่ฝั่งซ้ายผมมือนะครับ ตอนนี้ก็แน่นอนนะฮะ มีหนึ่งศิลปินนะครับ เป็นกลุ่มคู่นะฮะ เข้ามาที่คลื่น SEED ของเรานะครับ แนะนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ซิงเกิลนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่า Dance โดนใจชาว SEED อีกแน่นอนนะครับ ไปพบกับเขาเลยนะฮะ คุณฮั่นกับน้องปันปันนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับ
ครับโอ้
ะ
คราวนี้มาในโปรเจกต์ของ Frontage ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
Frontage Free Form ค่ะ
อ่า
เป็นไงบ้างฮะโปรเจกต์นี้
ค่ะ ก็เป็นการเอาเอ่อสิบเพลงเก่าของ Grammy มา cover ใหม่ใน
ครับ
อืม
สไตล์ใหม่ค่ะ
นี่
ของหนูของหนูเนี่ยก็คู่กับพี่ฮั่นเป็นซิงเกิลแรกเลย
ครับ
เราเป็นคนเลือกพี่ฮั่นมาคู่กับเรา
ใช่ค่ะ ใช่ ทั้งหนูแล้วก็ทั้งค่ายด้วย
เขาอุตส่าห์จะชงมาให้เล่นมุกแม่รู้นะ
อืม <laughs> เออ
อ้าวอ้าว อ้าวทำไมเข้าใจ
โอเค โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
เออ
ไปต่อ
ไปไม่ไปไม่เป็นเลยตอนนี้
โอเค
เออนะฮะเอาเป็นมายังไงทำไมทำไมถึงได้เจอกันได้
อ่ะ
เออ
ก็ก็คือหนูก็บอกทางค่ายว่าหนูอยากเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วค่ายก็เห็นว่าเออเนี่ย
อ๋อ
ถ้าจะเต้นจริงๆ ก็น่าจะเต้นแบบ free form freestyle ก็น่าจะลงกับโปรเจกต์นี้ไปเลยอะไรอย่าง
ครับ
อืม
เงี้ยค่ะ ก็เอ่อได้พี่ฮั่นมา
อ่า
นะ <laughs> ค่ะ ก็เลยเต้นด้วยกันจัดเต็ม
ครับ ครับผมนะฮะอ่ะโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผม
เจอน้องปันปัน
ครับผมก็สนุกสนานนะครับ แล้วก็เออต้องบอกว่าน้องปันปันเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆ
ครับ
ครับ
อืม
คือเขาเป็นนักยิมทีมชาติเก่าก่อน
อ่า
อ่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
า
เราก็แอบไปซุ่มซ้อม
ครับผม
ครับ
เพื่อที่เวลามาเจอกับน้องปันปันเนี่ยที่เขาเรียกว่าตอนถ่าย
อืม
เอ็ม วี หรือว่าการทำงานต่างๆเนี่ยมันจะได้แบบง่ายขึ้นด้วยใช่
ฮะ ดู flow เลยครับ
อืม
ครับผม
ผม
หนูก็ไปซุ่มเหมือนกัน
คือ ระดับคุณฮั่นต้องไปซุ่มเนี่ยฮะ เห็นปกติเต้นเต้นเก่งอยู่แล้ว
ใช่ครับผม โอ้ย
เขาซุ่มเขาซุ่มการตีลังกาค่ะ
อ๋อ มีการตีลังกาด้วย
อ๋อ ครับผมมีท่าผาดโผนนิดนึง
อ่ะฮะ ครับผม
ใช่ค่ะแต่หนูก็ไปซุ่มพวกแบบว่าท่าแบบฟรีสไตล์พวกท่าแบบ
นะครับ
b-boy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าคือทางครูอู๋เนี่ยเขาให้ reference มาดูว่าแบบว่ามันจะมีท่าแบบโลดโผนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งหนูคิดว่าถ้าหนูฝึกเองเนี่ยหนูไม่สามารถทำได้แน่ก็เลย
อ่า
ครับ
ครับ
ขอเรียนเพิ่มเลย
อ๋อ คือแบบ
เออ
ใช่
B-boy นี่ต้องไปฝึกเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่
ลองสอนดีเจอ้นดูได้ไหมฮะสักท่าสองท่าครับผม
ก็จะมีท่าฟีดอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ลงไปแบบหัวอย่างเงี้ย
อ๋
โอ
อ่
อัน้นี้
อ
า
อันนี้ซุ่มซ้อมตีลังกาใช่ป่ะครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้ซุ่มซ้อมเรียนเต้น
ครับ
อันนี้ซุ่มอยู่หลังบ้าน
เอ๊ะ
<laughs> คอยส่องครับคนนี้นะฮะ
แน่อ๋อ
ไปซุ่มดูท่าเต้นว่าเต้น
เออ
อ่
อ๋อ
ยังไงโอ้
ครับผม
า
เอา
โห
ได้ข่าวว่าจะมา cover ใช่ไหม
ไว้จำไว้จำ ใช
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว่คุณอ้นเราสองคนพรุ่งนี้เลย
ครับผม
cover ใช่ไหม
อยากเห็นมาก
ฮะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อรบกวนเรียกปอเต็กตึงผมให้ผมด้วย
ครับผม
ดูแล้วน่าจะเสียชีวิตแน่ๆนะฮะ
เอาใกล้ๆเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วไปวัดเลย
จากท่าบีบอย ครับผมนะฮะ เห็นบอกว่าท่าตอนท่อนฮุกนะครับ
อ่า
เป็นท่าที่ยากพอสมควรเลยใช่ไหม ปกติจะต้องมีท่าจำไง
ครับ
ใช
ครับ
ใช่ไหมค่รับ เป็นยังไงบ้างฮะท่อนฮุกครั้งนี้
เอ่อท่อนฮุกในครั้งนี้เนี่ยคือครับเป็นสไตล์การเต้นที่
อืม
รวมหลายๆสไตล์รวมกัน
มีลงไป
ครับ
ครับ
แบบว่ากลิ้งที่พื้นด้วย
ใช่ แต่ว่าที่จะเห็น
อ๋อ
เออ
จริงเหรอครับ
ชัดเจนมากที่สุดก็จะเป็นอ่า
ครับ
B-boy ครับ
บีบอย
ใช่ นี่ก็เป็น B-girl ถ้าเป็นผู้หญิงใช่
ครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการท่าเต้นที่ที่ว่ารวมหลากหลายสไตล์เข้าไปนะ
ก็ประมาณนั้น
ใช่ครับผม
ครับแต่ว่าเน้นๆก็คือเป็นเรื่องของ บีบอยเท่านั้นเอง
อืม
ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
โอ้โหก็ถ้า
ก็ท่าก็จะแบบโลดโผนหน่อยอ่ะ
ลด
ใช่ครับเพราะเป็น
อืม
ผลหน่อย
B-boy หลายๆคนก็อาจจะเต้นตามไม่ได้ บางคน
อืม
ครับ
ที่ไม่แบบแข็งแรงจริงๆก็จะเต้นตามไม่ได้ฮะ
ครับ ฝึกฝนได้ฝึกฝนได้
ครับผมได้ข่าวว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยคุณฮั่นมีส่วนร่วมในการแบบแต่งเนื้อเพลงอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับ อ่าเป็นแรปใช่ไหม
ใช่ครับผมก็มีเขียนแรป
ครับ
อืม
เข้าไปนะฮะก็เอออยากให้เพลงเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่า พิเศษมากขึ้นให้คนจดจำในรูปแบบของปันปันกับผม
ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
อืม
คือด้วยต้นแบบเดิมเนี่ยคือทุกคนรู้จักอยู่แล้วแหละแต่ว่าฟังอันนี้แล้วมันจะได้มีท่อนที่เขาเรียกว่าเตะหูคนฟังนิดนึงแต่คนฟังไม่เจ็บนะครับให้ให้รู้สึกเฉยๆว่าอ๋ออะไรมันแปลกใหม่
ครับ อ๋อ ฟังฟังฟังแล้วอ๋อตอนนี้มีโลมีแรปอ๋อครับผม
อ๋อใช่ใช่ครับผม
ครับผมนะฮะ
ขยายความขยายความ
นะอ่ะยังไงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะถามมาดีกว่าสุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากแล้วกันนะฮะให้ซิงเกิลนี้นะครับให้กับชาว
ครับ
SEED ได้มาฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
ก็ขอฝากเพลงสักนิดนะคะ เป็นซิงเกิลแรกของอัลบั้ม Frontage Freeform นะคะ ซิงเกิลนี้เนี่ยพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยนะคะไม่ใช่แค่หนูกับพี่ฮั่นแต่ว่าทั้งพี่พลวง
อืม
Clash เป็นผู้เป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
ครับ
แล้วก็ทั้งทางทีม D-Dance ด้วยทีมทีมที่แบบว่าคุมการเต้นทั้งหมดอะค่ะ
ครับ
คือโปรเจกต์นี้เนี่ยก็พวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆ ก็เลยอยากจะฝากนะคะ ทั้งชาวที่คนที่รักการเต้น แล้วก็คนธรรมดาทั่วไปนะคะ คนที่เคยฟังสักนิดเวอร์ชันที่แล้วก็อาจจะมาชอบเวอร์ชันนี้ด้วย
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องฝากด้วยค่ะ ดาวน์โหลดได้ที่
ครับผม
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์เก้าศูนย์เก้าครับผมแล้วอย่าลืมกดโทรออกนะฮะและที่
ครับ
ค่ะ
สำคัญขอเข้ามาที่ SEED เยอะๆครับเพราะว่าผมเชื่อว่าดีเจที่ SEED ไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวครับใจดีจะพร้อมจะเปิดให้แน่นอนครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่
เย้ โอ้ยจบสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันเอาตังค์เท่าไหร่ดีครับผม
เออนะครับอย่าลืมนะสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้าส่ง เอส เอ็ม เอส ขอเข้ามากันเยอะๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะทั้งปั้นอ่าปันปันแล้วก็ฮั่นด้วยเป็น
ครับ ครับผม
ปันปัน
ปั้นและฮั่น
ปั้น
ปัน
พันเลย
ฮันฮัน
ปันกับพัน